สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องชาวเทคนิคภูแต่สวัสดีครับพี่สมยศสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับยินดีมากที่ได้
อ่า ครับ
พบเจอกันนะครับ
ครับผมก็วันนี้ถือว่าเหมือนมาจับจูดพี่ <laughs> สมยศ คือวันก่อนผมเห็นกับอาจารย์เปียกว่าพี่สมยศไลน์ทิ้งไว้ในในกลุ่มเราเรียนเทคนิคเนาะ
อ่า
ว่าเอ๊ะอาจารย์เปียกมาแวะหน่อยอ่าเนาะก็บังเอิญวันนี้มีโอกาสดี จริงๆตั้งใจมา มาหาพี่สมยศแหละ แล้วก็เห็นว่าทางทีมอาจารย์จากมอนพนมจะจะมาแต่ไม่รู้ว่าพักที่ไหน
ครับ
นะครับ ก็เลยว่าวันนี้พี่สมยศไหนๆก็มาแล้วคุยกันแบบธรรมดาพี่นะผมอยากรู้เว้ยแต่ก่อนอ่ะ
อ่า
พี่ก่อนที่พี่สมยศอ่ะ จะมีกิจการอันใหญ่โตตรงนี้ความเป็นมาพี่ยศ เล่าให้น้องๆฟังหน่อยครับว่ามันเป็นมาอย่างไงครับผม
ครับ ก็จะมาถึงจุดนี้ฮะก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแหละครับอ่ะจะเล่าพอย่อๆเนาะพอสังเขปนะครับ
ครับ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 
ก็ตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยฮะ ก็เป็นคนต่างจังหวัด ก็ใฝ่ฝันที่จะหางานทำอะไรทำก็ไปขุดทองกรุงเทพกัน
อืมครับ
ก็ไปหางานที่กรุงเทพกันนะครับ ก็ทำงานที่กรุงเทพทำบริษัท รับเหมาก่อสร้างนี่แหละบริษัทใหญ่เราก็ส่งมาทำงานที่สัตหีบนะครับ
อืม
สัตหีบ แล้วมาพักอยู่พัทยา
ครับ
อ่ามาพัทยาก็เป็นปีเนาะปีสองปีก็อยู่พัทยาก็เริ่มต้องเริ่มรู้จักพวกฝรั่งพวกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ครับ อืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นน่ะพอโครงการที่สัตหีบเสร็จผมก็ไม่ได้กลับทำที่พัทยาต่อเลย
ครับ <laughs> หลง
หลงพัทยาหลงแสงสีหลงแสงสีอยู่
<laughs> หลงทาง
อ่า หลงแสงสีที่พัทยาเอางี้ดีกว่า
<laughs> เออ
พอเสร็จแล้วพอเรารู้จักพวกฝรั่งอะไรเยอะๆต่างชาติเยอะๆเนี่ยเขาพอเขาจาก
ครับ
จะทำนู่นทำบาร์ทำบ้านทำอะไร ก็คุยกันพอรู้เรื่องเราพอมี basic ภาษานิดหน่อยอีกอย่างเราก็พอมี
ครับ
basic เรื่องการออกแบบที่เราได้เรียนมาจากวิทยาลัยเทคนิคของเราอะนะฮะสาขาอาชีพช่างก่อสร้างสมัยก่อน
อืม อ่าครับ ครับ
เขียนแบบเขียนแปลนให้เขาได้คุยกันรู้เรื่องปุ๊บมันก็ถูกใจ
อืม
เขาก็จ้างเราทำต่อต่อมาเรื่อยๆตั้งแต่ทำบาร์ซ่อมบาร์ทำบ้านทำโรงแรมทำอพาร์ตเมนต์นะฮะจนกระทั่งตอนนี้ผมเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
อืม
เป็นบริษัทโชคดีพัทยา
อืม อ
นะครับรับืงานที่มันเป็นบริษัทเหมือนกันเขาก็บริษัทเราบริษัทเพื่อที่เข้ารูปแบบในการเสียภาษีมันถูกต้อง
ม ครับ อืม
นะครับ แล้วก็เติบโตแล้วก็สะสมเกี่ยวกับอสังหามาเรื่อยๆนะครับจนทำได้เป็น
เป็นเจ้าพ่ออสังหาคนหนึ่งในพัทยาเหรอครับตอนนี้
ห้องพัก <laughs> ไปไม่ถึงขนาดนั้นฮะ
เออ
เราก็พอทำแบบ ห้องพักไว้เป็นอาชีพหนึ่งให้ครอบครัว
ครับ ครับอืม
มีประมาณร้อยกว่าห้อง
ครับโอ้ร้อยกว่าห้องนะครับพี่ผมขอถามนิดนึงตอนนั้นพี่เอ่อปีไหนเขาพอจำได้คร่าวๆปีที่ว่าพี่มามาคุมงานก่อสร้างที่นี่เนาะ ประมาณปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
โอ้สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบปีนี้หกสิบเจ็ด
เกือบสี่สิบปีแล้ว
เออสามสิบเจ็ดปี
เออ ครับ
จบสองแปด มาทำงานอยู่กรุงเทพประมาณสามสี่เดือนแล้วก็ส่ง
ครับ สี่สามศูนย์ปีที่หกเจ็ดเนาะ
ก็อีกก็อีกสองอีกสองปีก็ครบ
ก็หก สี่สิบ
สี่สิบอ่าครับ
อืมโอ้ ไม่น้อยนะ
ก็สามสิบแปดปีแล้ว
ครับ
ครับ
พี่ครับตอนนั้นน่ะรู้สึก เมืองพัทยาเป็นไงเมื่อเมื่อสามสิบเจ็ดปีที่แล้ว จะความเจริญความอะไร
ก็มันเป็นเมืองอ่าที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอะนะคนในโลกรู้จักหมดเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองพัทยาแต่การเจริญความเจริญมันไม่ได้ขนาดนี้
ครับ ครับ ครับ
นะอันนี้มันมาสี่สิบปีแล้วมันก็เจริญมากตึกตามบ้านช่องเยอะแต่ก่อนมีจุดท่องเที่ยวก็มีแค่พัทยาใต้ชายหาดพัทยาใต้
ครับ
อื
ครับ พวกต่างชาติก็มารวมลุมกันอยู่ตรงนั้น
ม
Walking Street อะไรพวกเนี้ย
เออ แล้วแล้วพี่อ่านยังไงคิดว่า มันน่าจะเป็นกราฟขึ้นนะครับว่ามันตรงนี้มันน่าจะเอ่อ เกิดการขยายตัวหรือว่าคิดว่าเอ้ยน่าลงทุนจุดไหนเป็นจุดที่เอ่อเปลี่ยนตรงนั้น
ก็ แรกๆเอาจริงๆอะนะ
ครับ
มันไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเราไปยังเป็นหนุ่มอยู่ ไปนู่นไปนี่จะไปนู่นไปนี่เรื่อยๆนะตามตามความรู้สึกของคนวัยหนุ่ม
<laughs> ครับ
แต่มาคิดอีกทีหนึ่งพอเรามีครอบครัว ต้องปักหลักอยู่ที่นี่เพราะว่ายังไงเมืองท่องเที่ยวมันไม่มีวันตาย
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
คนมาท่องเที่ยวคือมา หลายชาติอะต่างชาติเอาเงินมาใช้
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อนต้องรอฤดูกาลการเกษตรดูอะไรพวกนั้น
อืม
ถ้าอยู่นี่ไม่ต้องรอฤดูกาลมีทั้งปีครับ
ซึ่งประเทศไทยก็มีอ่าอะไรนะเขาเรียกว่ารายได้หลักๆคือการท่องเที่ยวเลยอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่ ผมคิดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ
อ่าอ๋อครับโอ้เยี่ยมมากถือว่าเป็นรุ่นพี่เราที่มีวิสัยทัศน์นะครับที่ที่ที่ผมว่านี่คือเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะพี่พี่พี่เพื่อนน้องเราอันนี้คือผมคิดว่าถ้ามีโอกาสหลังจากคุยกันเสร็จผมจะเชิญเหมือนไปเป็นเกรซซี่ที่มีรายการเสวนาในพี่พบน้องที่ที่นครพนมปีนี้ที่เราจัดเรามีเวทีเสวนาพี่พบน้องอยากให้พูดแล้วขนลุกครับขนลุกว่าเหมือนการความประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่า มันเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็เหมือนเป็นโอกาสอะไรดีๆสักอย่างนะครับผมว่าเป็นเป็นเกสที่เป็นตัวอย่างที่ควรที่จะศึกษาแล้วก็อะไรนำพาเอาต่อไปอาจารย์ตอนนี้หลังจากนั้นทำมา แล้วเป็นไงฮะไอ้ธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ที่นี่อะพี่พอจะบอกพี่เพื่อนน้องเราได้ไหมว่ามีอะไรประมาณไหนนอกจากว่านี้ร้อยห้องนะ อาคารพักร้อยห้องซึ่งเมื่อคืนสองคืนที่อาจารย์มหาวิทยาลัยเราครับผมรู้ถ้าผมรู้ผมมาแล้ว มาพักที่นี่สองคืนครับนะคือพี่เพื่อนน้องเราไม่ทิ้งกันนี่ยกตัวอย่าง
อ่ะ
อยากให้อ่าพี่สมยศบอกคร่าวๆว่านะคร่าวๆนะพี่นะ
อ่ะ
ว่าอ่าธุรกิจที่พี่ทำอยู่ในในตัวเมืองพัทยามีอะไรบ้างคร่าวๆตรงนี้ครับ
ก็มีเนี่ยห้องพักเนี่ยนะฮะแล้วก็มีที่ดิน
อืม อืม
อย่างสาอาคารพาณิชย์อะไรพวกนี้ให้เช่าบ้างขายบ้าง
ครับครับครับ ครับ
เราทำไปเรื่อยๆ
ครับ
มีบ้าน
ครับ
สร้างเสร็จแล้วก็ติดป้ายขายอะไรพวกนี้เป็นหลังๆแต่ผมไม่ได้ทำโครงการ
ครับ
นะครับ แล้วก็รับเหมาก่อสร้างนะครับที่ทำอยู่ทุกวันนี้
อืม ตัวตัวทำเงินตัวหลักเลยเพราะว่าทุกคนต้องการต่อเติมสร้าง
ครับ ครับ ได้
เนาะพูดถึงมันมันเป็นเมืองเมืองเขาว่าเมืองเมืองเจริญนะครับ
ต้องเติบเมืองเมืองที่เติบโตไปเรื่อยๆมันไม่มีถอยหรอก
ผมมองเออ ใช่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  ครับครับ
อาคารยิ่งใหญ่ยิ่งสูงขึ้น
อืม
มองมาแต่ก่อนไม่เห็นอะไรแต่อาคารยี่สิบสามสิบห้าสิบชั้นหกสิบชั้นเต็มไปหมดที่จะจะเหมือนสิงคโปร์
ครับ ครับ ครับเอ่อจริงๆอ่ะผมกับพี่สมยศนะครับเจอกันครั้งแรกที่หัวปลาหม้อไฟ เมื่อหลายปีแล้วพี่เนาะประมาณ
ครับครับ
ห้าปีได้ไหมประมาณ
ครับประมาณนั้น
ประมาณห้าปี
อ่า
ผมอ่ะสังสังเกตดูตอนนั้นพี่เข้าไปกับแฟนยังเหมือนเดิมพี่สมยศแต่พวกผมเนี่ยดูไอ้
<laughs>
แต่ก่อนหัวดำนะตอนนู้นยังหัวดำนี่หัวขาวแล้วดูพี่เขายังยังยังหนุ่มแน่นอยู่ผมก็อยากจะพี่ลองเล่าบรรยากาศคราวก่อนโน้นที่หัวปลาหม้อไฟอ่ะที่เราพบกันครั้งแรกแล้วก็การเหมือนการรวมรวมกันพัดถิ่นเนาะ
อ่า ครับ
อ่าเทคนิคพัดถิ่นรวมกันนะ
ครับ
ผมจะให้พี่พูดเล่าบรรยากาศหรือมีอะไรเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตอนช่วงนั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ตอนจัดหัวที่หัวปลาหม้อไฟนะฮะเป็นเทคนิคพลัดถิ่นของเราโหกว่าจะเริ่มต้นกว่าจะจัดกันได้ก็ กว่าจะรวมตัวกันได้เนี่ยพวกเราประชุมกันนัดเจอกันกับคุณสมเกียรติคุณหลายคนนะฮะที่คุยกัน
ครับ
จนสำเร็จได้จัดที่หัวปลาหม้อไฟนะครับ ก็คนไปร่วมงานกันเยอะทั้งคณะอาจารย์ก็มาหลายๆท่านนะครับ
ครับ
ผมก็ไปร่วมงาน แล้วก็ผม มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งวันนั้นผมออกยืนเดินออกไปโทรศัพท์ข้างนอกไปมีเห็นรุ่นน้องรุ่นเด็กๆ
ครับ
เข้าไปในงานแต่เขาไม่กล้าที่จะเข้าไป
ครับ อื ม
ผมเลยถามเอ้ามายังไงผมไม่ได้ซื้อโต๊ะไม่ได้ซื้ออะไรไม่ต้องขอให้มาพบเจออยากเข้ามาเลยอันนี้นะตัวนี้นะผมอยากอยากอยากให้ทำลายเส้นบางๆของพวกนี้
<laughs> เออ เออ เออ
ให้รุ่นน้องบางทีเขาเขาก็มาจากไอ้ อ่าเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่สมุทรปราการ
ครับ
อืมเขาเพิ่งทำงานเพิ่งปีสองปีเอง นี้มามีเห็นแต่รุ่นใหญ่ๆเขาบอกไม่ไม่จำเป็นฮะคุณเป็นศิษย์เก่าเข้ามาเลยมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันเออผมจูงมือเข้าไปเลยนะ
อืม เราเลือดสีเดียวกันอืม อืมอืม
<laughs> ผมก็จำชื่อไม่ได้
ครับ
เด็กเข้ามาเลยหนูถ้าจะเข้ามาเลย
อ่า
เราเป็นสถาบันเดียวกันเลือดสีเดียวกันบอกมารู้จักกันไว้พบปะคุยกัน
อืม อืม
อืมจะได้แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันและรู้จักกันกว้างขึ้นใครทำอะไรอยู่ตรงไหนนะมันก็แนะนำกันได้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ต่อยอดธุรกิจต่อยอดงานอ่ะแบบมีแนะนำอ่ะนุนุมีความสามารถตรงนี้นะน้องมีความสามารถนี้นะอ้าวตรงนี้นะจะอยากย้ายงานตรงนี้เขารับอ่ะมันก็ไปได้
อืม เออ มี connection เนาะ
connection ครับอ่า
อ่ามี connection กันเพราะพวกเรานี่เทคนิคภูแต่เรามีหลายสาขาช่าง
อืม
มีช่างก่อสร้าง
ครับ
ช่างเชื่อมช่างกลช่างยนต์ช่างไฟฟ้าพาณิชย์คหกรรม โอ้หลากหลาย เพราะว่าเมื่อมาพบปะกันมันมีแลกเปลี่ยนกัน เพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านรุ่นพี่เรามีธุรกิจหลากหลาย รุ่นน้องก็เลยเหมือนเหมือนเช่นเดียวกันปีนี้นะครับ ที่เราจัดงานคืนสู่เหย้าเป็นครั้งที่เจ็ด
ครับ
เขาเราใช้ชื่อว่าสิงห์ภูกระแตคืนถิ่น
อืม
หกเจ็ดนะครับ ก็เลยว่าสิงห์ภูกระแตนี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราเท่านั้นนะ มันหมายความว่าน้องๆที่มหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งแต่ก่อนเป็นเทคนิค
อืมครับ
นะครับนครพนม แต่ตอนนี้มันเป็นมหาวิทยาลัยนครพนม เราจะเชื่อม คณะนะฮะ นั้นเป็นคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม แต่มันก็แตกแยกย้ายแตกสาขาหลายๆสาขา ซึ่งใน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 นี้ผมมองดูว่าเหมือนหลายๆท่านคณะที่ปรึกษาหลายท่านบอกว่าเส้นบางๆนี้เราควรที่จะเอามันออกให้มันเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างที่พี่สุวัฒน์พูดเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามอนครพนมมันจะมีอะไรฮะมีวิทยาลัยศรีสงคราม
ครับ
วิทยาลัยท่าพนม วิทยาลัยนาว่า
ครับ
มาเป็นเครือข่ายสาขา
ครับ
ซึ่งปีนี้เรามามาจะมารวมกัน
รวมกัน
มารวมกันได้มีจัดการเสวนาจัดอ่าเขาเรียกว่าอะไรจัดบูธจัดบูธเทศกาลแต่ละวิทยาลัยมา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 ช่วยกันมาส่งเสริมกันมาให้คนรู้จัก
ครับ
ไม่มีเส้นบางๆกั้นเหมือนพี่สุวัฒน์พูดอย่างนี้ครับ
ครับเวลาทำโฆษณาหรือลงเพจอะไรแล้วแต่อยากให้ลงว่าเทคนิคนครพนมและ
ครับ อ๋อ
มหาลัยวิทย
ของนครพนม
มหาวิทยาลัยนครพนม
ครับ
มันจะได้
คู่กัน
เออได้คู่กันมันจะได้ไม่เหมือนมีเส้นบางๆอะไรมากั้นเออ
อ่าเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เออแค่นั้นแหละ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ทีนี้พวกรุ่นหลังใช่ไหมรุ่นหลังเนี่ยเขาไม่ได้เรียนเทคนิคเหมือนเราเนี่ยเขาจบมหาลัยใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
เออ
มหาลัยเนี่ยเขาก็คิดว่าเออนี่มันแค่มีแต่ภูกระแตเนี่ยเทคนิคนครพนมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับพวกเรียนในเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
เออ เออ
อ่า
เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าไม่อยากมา
อ่า
เออเขามอง
อ่า
จริงๆไม่ใช่นะพี่เนาะ
ว่ามันไม่
ใช่มันไม่ใช่
เราเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมด
ใช่ ต้องต้องทำลายกำแพงตัวนี้ให้ได้
เอ่อ ครับครับต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมยศนะที่ให้โอกาสนะให้เวลา เดี๋ยวผมว่าจากที่เราคุยอันนี้จะมี อี พี สองจะให้พี่สมยศพอพาไปเดินดูเนาะว่าตรงนี้เล็กน้อยว่ามีอะไรมั่งที่อะไรณวันนี้พี่สมยศยังไงต้องขอขอบพระคุณมากๆแต่ว่า
ครับยินดีครับ
อยากให้พี่สมยศกล่าวอะไร ทิ้งท้ายนิดนึงว่าเชิญชวนว่าวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลานะครับ ปีนี้อยากเชิญชวนพี่เพื่อนน้องไม่ว่าจะเป็นเทคนิคภูแตหรือมหาวิทยาลัยนครพนมมาร่วมงานกันในวันนั้นครับเชิญเชิญครับพี่สมยศ
ครับ ก็อยากจะ เชิญพี่น้องนะฮะชาวเทคนิคนครพนมและ เทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาลัยนครพนม มาร่วมสังสรรค์กันวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลา
วันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลานี้ครับ
ครับ
พวกเรามาร่วมมือกันนะฮะเพราะว่า รุ่นพี่ๆที่เทคนิคภูกระแต ก็ ร่วงโรยกันไปตามกาลเวลาก็อยากให้รุ่นน้องๆนะฮะที่จากจบจากมหาลัยหรือสถาบันเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะฮะ
<laughs> เออ
มาสานต่อนะครับเพื่อให้สมาคมศิษย์เก่าของเราเนี่ยแข็งแรงเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ
เออ
นะครับก็เป็นประโยชน์แก่สังคมนะฮะ อืม
คือ พูดง่ายๆพวกเรามีแต่แก่มันสวยนะครับเนาะตามภาษาบ้านเราคือสวยไปเลยอะ
อ่า <laughs>
ต้องการอ่ารุ่นน้องๆมาสานปฏิทานต่อรับช่วงต่อนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับรับรับช่วงต่อ อืม
นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยศมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับ
ครับยินดีครับยินดี
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ